หน้ามีเรือนะครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ไปเร็วนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ออกมาจากท่าต้นสนแล้วนะครับเพื่อน เอารถไปจอดเรียบร้อย เอาเรือลงน้ำแล้วนะครับ ตามกันไปครับอย่าเร็วครับกลางคืนอันตราย อวนขวางคลองไว้นะครับเมื่อกี้ ไม่เข้าใจนะว่าทำไม อวนเพียบเลย <laughs> อวนเยอะครับเมื่อกี้ก็ชนอวนเขานะครับเอาอวนขวางคลองไว้นะครับเมื่อกี้ ไลฟ์สดสวยๆน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วนะครับตอนนี้มืด โอเคครับฝนตกนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มืดด้วยครับแล้วก็อวนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจอดดูใบจักรก่อนนะครับเมื่อกี้เราไปชนอวนนะครับ เราไปชนอวนนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูทางนี้นะครับ เมื่อกี้เขาลงอวนขวางคลองไว้นะครับ เขาฉายไฟให้ผมนั่นแหละแต่ผมก็มองไม่เห็นหรอกครับคลองออกมามันนิดเดียวนะครับ ก็เลยไปชนทุ่นเขานะครับ ทุ่นเขาจมอยู่ใต้น้ำนะครับใบจักก็ไปพันน่าจะพันตัดออกน่าจะตัดสายอวนเขาแล้วนะครับเพราะลงอวนขวางไว้เลยนะครับเราก็ไม่รู้เราจะไปยังไงนะครับ เขาขวางไว้เลย นะครับไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ แต่ว่าเขาไม่ขวางเราก็ยังพอมีทางไปนะครับนี่เขาขวางจนเราไม่รู้เราจะไปทางไหนเลยนะครับ กลางคืนนะครับใส่เสื้อชูชีพไว้ก่อนนะครับ ยังไม่รู้เป้าหมายเลยนะครับว่าจะไปทางไหน นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปไหนไม่ไกลนะครับน่าจะอยู่แถวทรายดำนะครับแถวทรายดำนี่แหละนะครับอาจจะได้นอนจอดนอนที่หินเรียงนะครับ หรือไม่ก็นอนเกาะกลมนะครับต้องดูทิศทางลมก่อนครับ ถ้าว่าลมมัน ถอยหน่อย เดี๋ยวมีเรือตามหลังเรามานะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเราต้องรีบไปก่อนครับมีเรือตามหลังเรามานะครับเดี๋ยวเขาชนเอานะครับ เราไปตรงไฟแวบนะครับ เราต้องขับเรือไปตรงไฟแวบนะครับ ตอนนี้ความเร็วเร่งนิดเดียวก็วิ่งจู๊ดเลยนะครับตอนนี้วิ่งอยู่35นะครับไม่ไหวนะครับเร็วเกินนะครับกลางคืนควรใช้สัก30นะครับ30นี่เรือกำลังขึ้นน้ำนะครับ กลัวเรือสวนจังเลยไอ้ที่เห็นอยู่นั่นหมานะครับหมาโล่นะครับ <laughs> อ๋อ Echo 24 Mike India Papa นะครับ หรือว่าคิวเบต นะครับ ใช้ความเร็วไม่มากนะครับกลางคืนประมาณสัก30นะครับ ก็ อยู่ราวๆ22 ไมล์นะครับ22 23 ไมล์ คลื่นไม่มีครับคลื่นไม่มีลมไม่มีนะครับลมสงบนะฮะ เพราะว่าเขามันบังอยู่นะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ นี่เราผ่านเสาต้นที่สองออกมาแล้วนะครับ ไม่เคยได้ดูตอนกลางคืนกันใช่ไหมล่ะ <laughs> ดูครับสปอตไลท์ส่องได้3 กิโลนะครับส่องไปหายไปเลย <laughs> โอ้ในโทรศัพท์เห็นชัดกว่าสายตานะครับในสายตานี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับมืดตึ๊ดเต๋อเลยต้องมองดาวเทียมอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ระวังไฟฉายนะครับ เวลามีไฟฉายส่องมาให้ระวังนะครับ แล้วก็ทุ่นนะครับ ทุ่นอวนเพียบเลยว่ะ ตอนนี้ผมพยายามวิ่งตามเส้นที่น้ำเดิมนะครับเส้นที่เคยวิ่งทุกทีนะครับใน GPS นะต้องใช้เส้นทางเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในสายตามองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าที่โทรศัพท์เนี่ยยังเห็นอยู่นะครับเพราะว่าใช้รถ10นะครับมันค่อนข้างจะมองกลางคืนได้นะครับ ต้องระวังทุกอวนนะครับ สัญญาณไม่รู้มีหรือเปล่านะ สัญญาณเป็นสี ตั้งแต่จะโดนทุ่นอวนนะครับตอนนี้ เราออกมาจากท่าต้นสนตอนนี้6 กิโลเมตรแล้วนะครับ ความเร็วที่ใช้อยู่ก็30 กิโลเมตรชั่วโมงครับไม่ใช้เยอะครับมองไม่เห็นทาง ถ้าเป็นกลางวันผมจะวิ่งอยู่ประมาณ35-40นะครับ แล้วก็เป็นช่วงน้ำลงด้วยนะครับต้องระวัง ข้างหน้าเห็นไฟนั่นคือเกาะทรายดำนะฮะ แล้วก็ตอนนี้อากาศหนาวมาก สวัสดีครับสวัสดีผมQTH อะไรอะ QTH ว1เราขวัญอ๋อบ้านผมแม่เราขวัญน่ะสุพรรณบุรีอ่ะ บ้านผมอยู่ พระพาชัย บ้านผมอยู่พระพาชัยนะครับหลังโรงเรียนพระพาชัย โอ้ยมองไม่เห็นทางเลย ผมอยู่หลังโรงเรียนพระพาชัยครับเข้าไปข้างในนะครับดอนกอกเหนือ บ้านผมก็ที่ในแผนที่ Google Map นะครับก็บ้านช่าง บ้านที่ขายโซล่าเซลล์ครับช่างบอยโซล่าเซลล์นะครับ ตรงพระพาชัยนะบ้านเกิดเลยนะครับ ใช่ครับเราขวัญก็บ้านยายผมครับ <laughs> ข้างหน้ามีเรือมานะครับน่าจะเป็นเรือบัสนะครับออกไปนะครับ เป็นเรือบรรทุกไม้บรรทุกหินบรรทุกทรายไปพม่านะครับ เห็นไฟเขียวๆแดงๆไหมครับอันนั้นจะเป็นเรือบรรทุกนะฮะ ไม่รู้ตามหลังเขาหรือว่า โอ้ยมีเรือนะมีเรืออยู่ใกล้ๆเรานะครับ โอ้ยเรือชาวบ้านนะครับไม่มีไฟนะครับที่มาข้างๆเลยนะครับ เรือบัสนะครับวิ่งข้างๆเราเลยนะครับกำลังเข้ามานะครับเป็นเรือบรรทุกนะครับ น่าจะกลับมาจากพม่านะครับ รู้จักกันนะครับแต่ไม่รู้จักชื่อเขานะครับ โอ้ยเมื่อกี้เรือหางยาวตีข้างเรามาเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับ ซ้ายมือนั่นเป็นเกาะทรายดำนะครับเดี๋ยวเลี้ยวให้ดูนะครับ นั่นแหละครับเกาะหาดทรายดำนะครับ ข้างหน้า ไฟทุกเขียวนะไฟส่องหมึกนะครับ เรือไดหมึก แต่ว่าอยู่ห่างเราไปประมาณสัก40 กิโลครับ ประมาณ40 เดี๋ยวเราไปจอดที่เกาะกลมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องใช้ความระมัดระวังนะครับไลฟ์ไปก็มองไม่เห็นทางนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอโทษนะครับ